จะลองฟื้นชะตาจากนางฟ้าลงดิน จะพบเห็นหัวใจไป ฉันจะตามไปทำให้เธอ
โอเค ไป ท่ามกลางเดือนฝนเดือนมิถุนายนเนี่ยนะ พิลึกดีจริงๆ ผมลุกขึ้นจากเตียงและอาบน้ำอย่างรวดเร็ว ตื่นแล้วเหรอครับพี่ แปลกจังนี่พี่ป่าตื่นเช้าแบบนี้ ฟ้าทักทายผมด้วยประโยคคำถาม แต่ว่าเช้านี้ฟ้าในชุดประจำตัวของเธอไม่ใช่ชุดที่อยู่บ้านอย่างที่เคยเป็น ว่าแต่ทำไมฟ้าใส่ชุดนี้ล่ะ อ๋อชุดเครื่องแบบนางฟ้า อ๋อ ถ้าใช้ชุดนี้แล้วฟ้าจะทำอะไรสะดวกกว่านะ เวลาสู้เหรอ ไม่เชิงนะแต่ก็มีส่วนถูก คำตอบของฟ้ายังดูเหมือนสับสนในตัวเองจัง ว่าแต่ทำไมพี่ปาดถึงต้องสนใจการแต่งตัวของฟ้าด้วยล่ะ พี่เห็นว่ามันแปลกไปจากทุกทีก็เลยถามแค่นั้นเอง สังเกตตลอดเลยเหรอว่าฟ้าใส่เสื้อผ้าแบบไหนน่ะ อืม มันก็ใช่อยู่หรอกนะ พี่ก็แค่ แต่ช่างมันเถอะ เอาพี่หิวอะไรแล้วหรือยัง ฟ้าจะได้ทำอะไรให้ทาน พอฟ้าพูดผมก็รู้สึกหิวหน่อยๆแล้วสิ นิดหน่อยนะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็นั่งดูทีวีเราก่อนนะ เดี๋ยวฟ้าทำให้เดี๋ยวนี้แหละ ฟ้าพูดจบและเดินออกไปข้างล่าง เอาล่ะ ไปรอกินข้าวเช้าดีกว่า ชั้นล่างได้ยินเสียงของฝนตกหนัก และไม่หยุดง่ายๆด้วยสิ ในเที่ยงแล้วถ้ายังไม่หยุดไม่หยุดตก คงต้องแบกร่มไปมหาลัยแน่นอน คงนั่งคิดอะไรเรื่อยเปื่อยระหว่างที่ฟ้าทำอาหารเช้าให้ทาน เสียงฟ้าร้องเพลงไปนะฮะ ในครัว ฟังเป็นเสียงร้องดูที่ไม่ได้ดูดีนัก เสียงต่ำปนกันไปมั่วเลย ถ้าจำไม่ผิดคราวก่อนฟ้าทำเพลงทำนองที่ดีกว่านี้เยอะนี่นา พี่เสร็จแล้ว เสียงฟ้าบอกผมว่าเสร็จแล้ว ตรงไปที่โต๊ะอาหาร และนั่งจัดลงข้าวเช้า เรียบร้อยแล้ว ข้าวเม็ดสุดท้ายในจาน เอ๊ะ สองห้าสองห้าไปไหนวะ อืม สองห้าสองห้าหาย ลุกขึ้นไปเตรียมล้าง เอ๊ะ นั่นพี่จะเอาจานไปไหนหรอ ไปล้างสิ ไม่ได้นะ ทำไมล่ะ ไม่ได้พี่ส่งจานให้ฟ้าซีดี เอาไปทำไมหรอ ฟ้าจะไปล้างให้พี่ยังไงล่ะ มันต่างอะไรกันเนี่ย อ๋อ ยังไงวันนี้พี่ก็ไม่ได้รีบออกไปนะ แถมทุกครั้งก็ปล่อยให้ฟ้าทำมาตลอด ไม่ว่ายังไงฟ้าก็ยืนยันว่าจะต้องเอาไปล้างให้พี่นะ ไม่มีเหตุผลเลยนะฟ้า สองห้าสองห้าอยู่ครับผม ต้องขอบอกว่าเราเห็นด้วยประโยชน์กับ สี่พันสอง นะ สองห้าสองห้า ปรากฏขึ้นด้านหลังของฟ้า คุณสองห้าสองห้า มันไม่ให้ซุกไม่เสียงเลยนะ ถ้าตามกันจริงต้องบอกว่าระบบตรวจจับของเธอนั้นแย่ลง ไม่ถึงขนาดนั้นมัก เราแค่เผลอไปแป๊บเดียวเอง พี่เองก็แปลกใจที่คุณสองห้าสองห้าโผล่มาใช่ไหม หรือเหมือนว่าฟ้าจะเปลี่ยนประเด็นให้ผมพูดคุยเรื่องนี้ ผมก็รู้สึกว่าจู่ๆบรรยากาศมันก็เครียดลงขึ้นอย่างกระทันหัน ฮะ จะว่าไปก็แปลก สำหรับแล้วพวกเครื่องระดับสองคงไม่น่าแปลก แต่เธอน่ะ สี่พันสอง เห็นได้ชัดเลยว่าประสิทธิภาพของเธอ ก็ยังดีอยู่ สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ใช่ไหม นั่นเป็นสิ่ง นั่นไม่ใช่สิ่งที่ไปแจ้งนะ สี่พันสอง นั่นไม่ใช่สิ่งที่รับรู้หรอกนะคุณสองห้าสองห้า ถ้าทางฟ้าดูฉุนเฉียวผิดปกติ เห็นได้ชัดว่า สองห้าสองห้า พยายามพูดเกี่ยวกับเธอนั้น ส่งผลเชิงลบอย่างมาก ฟ้ามีอคติกับเรื่องนี้หรอ เธอพูดถูกระงับอารมณ์ อ่า ควบคุมอยู่นะ สี่พันสอง เธอกำลังถูกระงับอารมณ์ ความควบคุมอยู่นะ สี่พันสอง อ่า ต้องขอโทษด้วยนะคะ ฟ้าเปลี่ยนท่าทีอย่างทันควันนะ เหมือนกับรู้ว่าเธอทำเรื่องผิดมากลงไป ประสิทธิภาพเธอตกมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเชิงการตัดสินใจนะ และมีมากกว่า สาม ครั้งแล้ว ที่เธอปล่อยให้ระบบอารมณ์มีผลต่อการกระทำของเธอ จากการประเมินโดยสถิติ หากเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ เธอจะต้องเสียหาย จนจะต้องไปที่ห้องคัดทิ้ง เออ หมายความว่ายังไงครับที่เสียหายอ่ะ พี่ไม่ต้องสนใจสนใจนั่นก็ได้นะ เอ๊ะ วันนี้พี่ไม่ไม่ไปเรียนเหรอ วันนี้พี่มีเรียนบ่ายตอนนี้ ฟ้าก็รู้นะจะรู้นี่ แต่ว่านะฟ้า แต่ว่าฟ้าว่า หากต้องการจะทราบรายละเอียด เราพร้อมที่จะอธิบายนะ ไม่มีสิ่งใดเสียหาย ถ้าอธิบายเรื่องคัดทิ้งให้คุณปาดฟัง และถ้าอธิบายเรื่องนี้ก่อให้เกิดความไม่สบายใจน่าจะเป็นผลดี พร้อมที่จะฟังแล้วหรือยังคุณปาด ผมพยักหน้า อย่างนั้นฟ้าขอตัวเอาเอาจานไปล้างก่อนนะ ฟ้าเลยคว้าไปนะฮะ ก่อนที่จะเริ่มอธิบาย เรามีเรื่องขอคุณปาดหนึ่งข้อนะ ว่ามาสิ จากมุมมองของคุณปาด ฟ้าเป็นเหมือนมนุษย์คนหนึ่งหรือเปล่า ถ้าไม่นับถึงเรื่องลำแสงแล้วก็มีปีกที่บินได้ สำหรับฟ้าผมแล้วเหมือนสาววัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่ง ผมพยักหน้าอย่างไม่ลังเล โดยพื้นฐานแล้วนางฟ้ากับมนุษย์นั้น เหมือนกันเพียงภายนอก แต่ตั้งแต่พื้นฐานความคิดนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิง นางฟ้าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความรู้สึก และอารมณ์ เป็นเครื่องมือในการทำงานตามคำสั่งของระบบชะตากรรม งั้นทุกอย่างทำฟ้าไปเพราะถูกระบบสั่งให้ให้ทำอย่างนั้นเหรอ นางฟ้าคือแขนขาของระบบชะตากรรม ประสงค์ของระบบชะตากรรมคือ ความต้องการของนางฟ้า นางฟ้าจะอุทิศตนเพื่อบรรลุเป้าหมาย ไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยชีวิตของตัวเองหรือสูญสลายไปก็ตาม ดังนั้นมันเป็นการที่ไม่ฉลาดเลย ที่จะเอาชีวิตเอาล้ำค่า ต่อระบบชะตากรรม ไปเสี่ยงเพื่อนางฟ้าสักเครื่อง แม้จะพูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบและไร้อารมณ์ แต่เหมือนว่าเธอกำลังต่อว่าผม นะอย่างไม่อ้อมค้อม ผมโง่มากเหรอที่ยอมเสี่ยงเพื่อฟ้า ฟ้าที่พยายามปกป้องผมจนได้รับบาดเจ็บ ในมาในมุมมองของผม ไม่ว่าชีวิตของใครก็มีค่าเหมือนกันหมด ฟ้าเองก็รู้สึกแบบนั้น เธอถึงต้องปกป้องผมจนได้รับบาดเจ็บ ที่สองให้ที่สี่พันสองบาดเจ็บ ก็เพื่อระบบชะตากรรม เป็นสิ่งที่ถูกและสมควร แต่การที่ฟ้าไม่ห้ามคุณปาดสู้คือสิ่งที่ผิด ทำไมล่ะ ฟ้าบาดเจ็บอยู่นะ ถ้าผมไม่ นั่นเป็นการติดทุยเป็นการตัดสินใจด้วยอารมณ์เพียงอย่างเดียว ความรู้สึกผิดที่จะปกป้องใครสักคนมันผิดนักเหรอ สำหรับนางฟ้าแล้วมันผิด อารมณ์และความรู้สึกคือปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดกิเลส นางฟ้าถูกเจือปนด้วยกิเลส ไม่ช้าจะต้องถูกคัดทิ้งโดยระบบชะตากรรม หมายความว่ายังไงกัน อะไรคืออะไรคือถูกคัดทิ้ง ฟ้าจะถูกทิ้งอย่างนั้นเหรอ คัดทิ้งคือการตัดการจ่ายพลังงานให้กับนางฟ้าเครื่องนั้น รวมถึง ตัดการเข้าถึงระบบ ภายในเจ็ดสิบสี่ชั่วเอ้ยเจ็ดสิบสองชั่วโมง เครื่องใช้พลังงานสำรองไว้จนหมด และหยุดการทำงานลงโดยถาวร จะฆ่าทิ้ง แค่ว่าเธอมีอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยนะ มันไม่โหดร้ายไปหน่อยเหรอ ไอ้โลบ้าบออะไรนั่น ไม่ใช่เหรอที่เป็นคนสั่งให้เธอทำแบบนี้ ไม่ยุติธรรมเลย นี่คือสิ่งที่จะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อระบบแล้ว นางฟ้าทุกเครื่อง รู้ดีว่าสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับตัวเอง เป็นสิ่งที่ดี ไม่ ไม่มีใครหรอก ที่จะไม่รักกลัวคนตายน่ะ ถ้าไม่อยากให้ฟ้า ต้องถูกคัดทิ้ง ไม่อยากให้ฟ้าถูกคัดทิ้งขนาดนั้นเลยเหรอ ใครมันจะบ้าทำให้คนอื่นตายไปต่อหน้าต่อตาล่ะ ถ้าฟ้ายอมติดถอนการติดตั้งระบบอารมณ์ออกไปเมื่อจบภารกิจนี้ การถูกคัดทิ้งของฟ้าก็จะไม่เกิดเกิดขึ้น ไม่แต่ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์นั้นหรือไม่ หลังจากจบภารกิจนี้คุณปาดก็จะไม่มีทางได้รับรู้อีกแล้ว หมายความว่ายังไงกัน ฟ้าอธิบายเองค่ะ หลังจากจบภารกิจนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม พี่ปาดจะต้องถูกนางฟ้าธุรการดัดแปลงความทรงจำใหม่ และจะไม่มีทางจดจำเรื่องของฟ้า และระบบชะตากรรมได้อีก ฟ้ารู้ว่าจะเกิดเรื่องนี้มาตลอดงั้นเหรอ ใช่ฟ้ารู้ แต่ฟ้าไม่บอกพี่นะ เอ่อ ฟ้า ถ้าเป็นแบบนั้น ฟ้าจะยอมได้สินะ ที่ถูกคัดทิ้งอะไรนั่นน่ะ สำหรับฟ้าแล้ว นางฟ้าซ่อมบำรุงอย่างฟ้า ถูกสร้างมาเพื่อระบบชะตากรรม เหมือนกับที่ต้องทำภารกิจนะ เหมือนที่ระบบต้องการให้มีทุกสรรพสิ่ง ท้องฟ้าผืนน้ำต้นไม้ระบบเหล่าสัตว์และก็มนุษย์ ในมุมมองของระบบฟ้าเองก็ไม่ได้ไม่โดดเด่นไปกว่านั้นอย่างอื่น ฟ้าคิดแบบนั้นกับพี่หรือเปล่าล่ะ ที่จริงแล้วพี่อาจจะไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นหรอกนะ แต่ในมุมมองของฟ้าแล้ว มองมามองแบบระบบชะตากรรม มนุษย์แบบพี่ปาดคือโทรทัศน์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมา มันก็ไม่ได้มีอย่างไหนมีค่าต่างกัน อ้อเหรอ ถ้าแบบนั้นเชิญเลยคุณนางฟ้า ถ้าคิดว่าตัวเองไม่มีค่าอะไร แล้วผมก็ไม่มีค่าอะไร ไม่จำเป็นต้องมาคอยห่วงผมหรอก ไปซะ ผมก้มหน้า วิ่งผ่าน อ่า วิ่งผ่าน วิ่งผ่าน ผม และเปิดประตูออกมาจากข้างนอกอย่างเดียว ผ่านฝนป่ะ เออ เออโห พิมพ์ผิดนะ ทิ้งไว้แต่ ผมที่ยืนนิ่ง ไม่คิดว่าฟ้าจะหนีไปแบบนั้น ในตอนนั้นผมรู้สึกสับสน ไม่เข้าใจตัวเอง อย่าเชื่อเลยว่าฟ้าจะให้คำตอบแบบนั้น การกระทำของเธอมันช่างขัดกับคำพูดสิ้นดี ฟ้าออกไปข้างนอกคนเดียว ฝนตกอยู่ จะเปียกอะไรไหมนะ ผมคิดผมตามฟ้ามาดีกว่า คิดจะทำอะไรนะคุณปาน สองสองสองห้าสองห้ายืนมานั่งผมครับ ถามได้ฝนตกวันนี้ถ้าฟ้าออกไป คุณไล่เขาออกไปเองไม่ใช่เหรอ ถ้าฟ้าตัดผมวันนี้เธออาจจะ ผมทำเป็นไม่สนใจที่สองห้าสองห้าพูด ถ้าเป็นห่วงฟ้าจริง ก็น่าจะปล่อยให้เธอไปนะ การออกห่างจากคุณปราดน่าจะเป็นทางที่ดี สำหรับการพยายามควบคุมอารมณ์ให้ตัวเธอเอง และอย่างไรก็ตามฟ้าก็น่าจะคอยจับตาดูและคุ้มกันคุณปราดอยู่ นั่นคือหน้าที่ของเธอ ที่เธอไม่อาจฝ่าฝืนมันได้ ลึกๆแล้วผมก็อยากจะตอบว่าสองห้าสองห้าเหมือนกัน แต่ดูท่าทางแล้วน่าจะเปล่าประโยชน์ นางฟ้าที่ไร้อารมณ์ ไม่ต่างอะไรอะไรกับเสาบ้านหรอก ไหนๆก็ไหนๆละ วันนี้ไม่มีทำอะไรละ ผมออกไปเรียนดีกว่า ในมหาลัยวันนี้แทบจะไม่มีคนเลย แน่ละ ใครมันจะบ้าเดินตากฝนอยู่ ผมนั่งคิดของฟ้ามาตลอดทาง บางทีคำพูดผมอาจจะแรงไปก็ได้ เอาเถอะเลิกเรียนแล้ว กลับไปหาฟ้าแล้วค่อยขอโทษแล้วกัน เอาล่ะ ทำอะไรต่อดี โหครับ ช้อยเยอะมาก ผมแทนช้อยหนึ่งแล้วกันฮะ โอเค กลับสู่เกมครับ อ่า ไปนั่งที่เข้ามาโรงเรียนไปหามิตตี้ที่ซุ้ม เดินไปจนกว่าจะถึงแล้วนะ ไปหามิตตี้ดีกว่า มิตตี้ไปแล้วไปแล้วเคยตายครั้งหนึ่ง ไปแล้วตาย เราหามิตตี้ที่ซุ้มดีกว่า แม่ซุ้มของพี่มิตตี้ผลกระทบเป็นระยะ ไม่มีแววเวียของมิตตี้นั่นสินะ ใครมันจะบ้านั่งตากฝนนะ ในหลังคาสังกะสีแบบนี้กัน ห้องเรียนครับ อ่ะ ก็ก็ถึงที่ห้องเรียนนะ เอากลับบ้านละ วันนี้ผมหลังเลิกเรียน คิดเรื่องหนึ่งของฟ้า แน่ล่ะ ผมคิดว่าพูดแรงแรงไปเมื่อเช้า วันนี้ฟ้าน่าจะกลับมาแล้ว ขอโทษดีกว่า ฟ้า ไม่มีเสียงตอบ ฟ้า ฟ้าโว้ย สี่พันสองไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกค่ะ จู่ๆสองห้าสองห้าเขาปรากฏตัวขึ้นมา ใบหน้าของเธออย่างคนเย็นชาเหมือนเดิม ฟ้าไม่ได้กลับมาเลยเหรอ ตั้งแต่พบคุณครั้งสุดท้าย นะก่อนที่คุณปากออกไปเลย หมายความว่าฟ้ายังไม่ได้กลับบ้านเลยสิ รู้สึกเป็นห่วงแล้ว อีกประเดี๋ยวสองห้าสองห้าคงจะกลับมาเอง ก็คง มีความแปดไปได้เป็นไม่ได้แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราอาจไม่อาจชี้ชัดได้ ผมว่าผมออกไปตาม ขอคัดค้านเวลานี้ นะออกไปตามสองห้าไอ้สองสี่พันสองอาจจะเกิดเรื่องอันตรายได้ คิดว่าห้ามผมได้งั้นเหรอ ถ้าจำเป็นคงต้องใช้กำลัง เธอคงไม่ได้อยู่ขู่อย่างเดียวหรอกนะ แต่คิดว่าฟ้ายังต้องนั่งตากฝนวันนั้นทั้งวัน คิดว่าป่ายังยืนยันตามหาสี่พันสอง นะหลังอาทิตย์ขึ้น เราช่วยคุ้มกันคนป่าออกตามหาเอง มาถึงเราตอนตอนนั้นเนี่ย ผมคง คิดว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างนั้น ถอยไป ขอโทษด้วยขอโทษด้วยนะ บทที่สิบสามครับ ในวันที่ บทที่สามครับวันที่สิบสามครับ ผมตื่นขึ้นเพราะตัวเองนอนอยู่ในห้อง เมื่อวานซับซัดจนผมสลบแล้ว สองห้าสองห้าเป็นคนผมมาไว้ที่ห้องแน่นอน ยังดีกว่าเธอทิ้งให้ผมนอนกองตรงนั้นแล้วนะ ถ้าเทียบกับฟ้าแล้วรู้สึกเหมือนนักโทษ เลยเมื่อเทียบกับสองห้าสองห้า เรื่องเมื่อวานนี้ทำให้ผมสึกรู้สึกหน่อยๆอยู่ว่า จะจะหนีพวกนางฟ้าไปให้ไกลๆเลยสิ ที่ดูแบบนี้มันก็ไม่ได้ดีอะไรขึ้นมา ลงข้างล่างดีกว่า นั่นจะไปไหนเหรอ สองพันห้านะครับผมสองห้าสองห้าโผล่มาที่ทางบันได จะลงทำอะไรที่ข้างล่าง อืมมาคุมนักโทษครับผมนะฮะ ผมไม่ใช่นักโทษนี่เป็นบ้านของผม ว่าแต่ฟ้ากลับมายัง ลองถามเรื่องฟ้าดู ตั้งแต่เห็นครั้งสุดท้ายคุณ อ๋อครับ ไม่ได้เห็นนะ คำตอบเหมือนเมื่อวานครับผมฟ้ายังไม่กลับเข้ามาครับ คุณป่านยังพอยืนยันออกไปตามหา สี่พันสอง อยู่หรือเปล่า อยู่ดีสองห้าสองห้าก็ ถามขึ้นมาเอาผมแปลกใจเล็กน้อย ทำไมอยู่ดีๆก็เสนอสิ่งที่ตัวเองห้ามให้คนอื่นแบบนี้ล่ะ หรือว่าระบบชะตากรรมอะไรนั้นกำหนดมาอีก ไม่มีประโยชน์อะไรจะเกิดขึ้น จากการพยายามยั่วยุอารมณ์ของเราหรอกนะ เมื่อวานเราก็ได้แจ้งให้ทราบแล้วว่า ยินดีจะช่วยคุ้มครองคุณป่าตามหา สี่พันสอง หลังอาทิตย์ขึ้นวันนี้ ซึ่งตอนนี้ถึงเวลาแล้ว อืม เอาผมผิดเล็กๆหน่อยที่ตะโกนขึ้นเสียงให้สองห้าสองห้า เมื่อกี้ต้องขอโทษโทษเลยกัน ขอปฏิเสธ เราไม่รู้ว่ามันมันผิดอะไร สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการยืนยันว่าตามหาสองห้าสองห้าหรือหรือไม่ สองห้าสองห้าก็ยังคงเป็นสองห้าสองห้าอย่างวันยังค่ำ อย่างนั้นแล้วก็ออกไปหาเลย รับทราบ สี่พันสอง น่าจะหาที่นี่ไม่ไกล ถ้าหาจากบนท้องฟ้าน่าจะง่ายกว่าหรือเปล่า ขอปฏิเสธการบินทำให้ศัตรูพบเห็นเราได้ สรุปแล้วแม่คุณก็แค่ออกมาเดินตากฝนเล่นนี่นะ มีประโยชน์จริงๆเลย ระหว่างนั้นใครคิดนินทาสองห้าสองห้าอยู่ในใจนั่นเอง ลิไอ้คุณเจ้าบ้านนี่ลิ ออกมาต้อนรับกันอบอุ่นเชียวหน้า รีบจับเจ้านั่นไปเร็ว ได้เลยลิ ไม่ต้องรอให้สองห้าสองห้าพูดอะไร ผม ก็รู้ตัวทันทีเลยว่าถึงเวลาที่ต้องโกยแล้ว วิ่งหนีไปเรื่อยๆ ป่าประโยชน์หน้าลิ มาลีนะตามผมทันในไม่อีกไม่กี่อึดใจ ทำไงดีล่ะ ยอมกลับไปให้ดีๆซะเถิดลิ เราเองก็ไม่ทำร้ายคุณเจ้าบ้านหรอกนะลิ แบบนั้นแล้วก็ ทำไมถึงพยายามจับตัวผมล่ะ คำสั่งของพี่ใหญ่คือคำขาดนะลิ อย่างนั้นก็พี่ใหญ่ไม่รับปากว่าจะไม่ทำร้ายด้วยนะลิ ไม่มีอะไรประกันได้ว่าเธอจะพูดจริง ระหว่างที่ผมพูดอยู่นั้น ผมเองก็พยายามหาช่องทางหลบหนีอยู่ ถ้าโชคเต็มไปด้วยความไม่เฉลียว นัก มาลีของผมน่าจะทางหาทางหลอกได้ พี่ใหญ่บอกว่าถ้าคุณเจ้าบ้านถ้าทางจะเรื่องมาก เหมือนว่าจะวางวางแผนหลอกเรา ก็ให้เราใช้กำลังได้เลยลิ พี่ใหญ่ท่าทางจะสอนพวกน้องมาดีแฮะ ว่าแต่เธอรู้หรือเปล่าว่า พี่ใหญ่ของเธอจะเอาผมไปทำอะไรเหรอ ลิ พี่ใหญ่ว่าจะทำเรื่องดีๆ เพราะฉะนั้น เราก็เลยให้ความร่วมมือนะลิ ฟังก็รู้แล้วว่าโดนหลอกแง่มเลย ซื่อจงจนโง่เลยนะเธอเนี่ย เรื่องดีเหรอหมายความตรงๆแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ ลิพี่ใหญ่ก็บอกคุณเจ้าบ้านแบบนั้นน่ะ ลิพี่ใหญ่ก็บอกว่าเจ้าบ้านจะพูดแบบนี้ก็หมายความว่า ต้องใช้กำลังจริงๆแล้วลิ คิดได้แบบนั้นก็ลองสิ อ้าวฟ้ามาครับผมบวกแล้วครับผมนะ จู่ๆก็ฟ้ามาขวางมาลีเข้าไปครับ ลิไอ้นางฟ้านี่ลิ นางวิสาปัญญาอ่อนวันนี้แหละจัดการแก น้ำเสียงของฟ้าดูฉุนเฉียวกว่าทุกที ลิไม่ได้เจอกันไม่กี่วันปากกล้าขึ้นเยอะเลยนะลิ เดี๋ยวก็รู้ ฟ้าพูดจบนะยืนจ้องหน้ามาลี ทั้งสองรอให้อีกฝ่ายเปิดฉากก่อน มาอีกตีครับผมอย่าหาว่าขัดจังหวะเลยนะ ฉันว่าแกลืมของมาชิ้นหนึ่งนะ เสียงมาไอตีตะโกนขึ้นมาข้างหลังผม พี่หมอบลง ฟ้าหันหน้าไปไปดูท่าทางตกใจสุดขีด ร่างของสองห้าสองห้า ถูกเหวี่ยงปลิวข้ามหัวผมอย่างฉิวเฉียด นะความแรงกระแทกนั้นทำให้รั้วกำแพงยุบไปทั้งแถบ ผมอดไม่ได้ที่จะคิดว่าเสี้ยววินาทีที่สองห้าสองห้าคงเสร็จไปแล้ว ยอมจำนนพวกเกิด ทุยซะเถอะพวกแกแพ้แล้ว ลิใช่แล้วลิยอมตามพวกเราไปเถอะ เจ้าพวกปีศาจล้อมฟ้าไปแล้วส่งห้าส่งห้าก็โดนอัดติดกำแพงเอาไว้แล้ว สถานการณ์เลวร้ายขึ้นทุกขณะ พี่หนีไปเพราะจะถ่วงเวลาให้เอง หุบปากนางโง่ ไอ้หนู ไอ้แกฉลาดพอคงน่าจะรู้นะ ว่าต่อให้วิ่งเร็วแค่ไหนก็หนีข้าไม่พ้น แถมไม่นางฟ้านี่ต้องเจ็บมาตัวฟรีเจ็บตัวฟรีอีกต่างหาก ใช่อะไร จำยอมจำนนซะเถอะ แล้วคุณนางฟ้า น่ะจะต้องเป็นพวกของนะมาเป็นพวกของเราเถอะนะลิ ดูเหมือนว่าผมไม่มีทางเลือกแล้วจะต้องรับข้อเสนอนั้น ผมยอมละยอมรับได้ไหมว่าจะไม่ทำร้ายนางฟ้า นี่ ในที่สุดก็ฉลาดเลือกสักทีนะ ข้าสัญญา พี่อย่าปล่อยให้พวกมันเอาไปนะ ถ้าไม่ยอมฟ้าก็ต้องต้องเจ็บตัวนะ เพราะแต่ว่าฟ้าจะถ่วงเวลา ยังไงก็ ยังไงพวกมันก็ตามพี่ทันอยู่ดี อีกอย่าง ถ้าทิ้งฟ้ากับสองสองห้าเป็นไปไม่ได้หรอก พี่จะไม่หนีอีกแล้ว ถ้างั้นก็กอดฟ้าให้ให้แน่นๆนะ ฟ้าพูดอะไรแปลกๆว่าไงล่ำลากันเสร็จหรือยัง พร้อมนะพี่ เช้าวันฟ้าพุ่งพุ่งเข้ากอดพุ่ง ไม่ <laughs> ใช่พุ่งเหรอ พุ่งเข้ากอดผมแน่นและล็อกผมเอาไว้ที่วงแขน ขณะที่ผมรู้สึกเหมือนก้มลงไปในตัวเพื่อหยิบอะไรบางอย่าง จับมันเอาไว้มันคิดจะหนี ลิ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 ถุงมือระดับสูงสุด ดีดออก ผมรู้สึกถึงแรงลมที่ปะทะเข้าหน้าผม เมื่อลืมตาขึ้น ภาพที่ผมคือกำลังลอยขึ้นออกไปห่างไปเรื่อยๆ พวกแก เสียงของมาอิตีตะโกนขึ้นอย่างโกรธแค้นนะมันปะทะกลืนกับเสียงลมและฝน เสี้ยววินาทีนั้น สังเกตเห็นฟ้ายิ้ม ยิ้มให้กับการตัดสินใจด้วยอารมณ์ของเธอเอง ขณะที่ผมแล้วก็ฟ้าสองห้าสองห้าพุ่งทะยานไปอย่างไร้จุดสิ้นสุดหมาย โดยที่ไม่มีทางรู้เลยว่าเป้าหมายของการหนีคือจะจบลงที่ใด โอ้โห มาจบ chapter ครับ บทที่สี่ครับผม เบื้องหลัง ผมรู้สึกถึงความรุนแรงของเม็ดฝนที่ปะทะเข้ากันที่ใบหน้า เสียงของลมรอบๆนะทำให้ผมรู้เลยว่าขณะนั้นน่ะ ตัวของผมฟ้าลอยอยู่กลางอากาศ หลับตาเอาไว้นะคะ อย่าปล่อยมือด้วย ฟ้ากำชับด้วยเสียงจริงจัง สัมผัสถึงไออุ่นประหลาดแผ่ซ่านมาจากร่างกายเธอ มันช่วยกลบความหนาวเย็นแล้วก็เปียกฝน และลมก็แรงพัดใส่ คุณสองห้าสองห้าพอจะบินเองได้หรือเปล่า น่าจะพอไหวนะ พรึบ ผมแอบลืมตาขึ้นโดยไม่สนใจคำบอกของฟ้า ภาพที่ผมเห็น สองห้าสองห้า มีปีกสีขาวคู่ใหญ่ ลอยห่างออกจากผมและฟ้า ขณะเดียวกันนั่นเองดูเหมือนว่าท่าทางฝั่งผมจะไม่โชคไม่ดีนัก พี่ลืมตาขึ้นทำไมฟ้าบอก ฟ้าโวยวายด้วยความตกใจ พร้อมกันนั้นสายลมใหญ่ ก็ทำให้ลอยละลิ้วไปอย่างไร้การควบคุม พี่จับไว้ให้แน่นๆนะ ฟ้าตะโกนพลางใช้ปีกของเธอห่อร่างผมเอาไว้ สังเกตถึงถึงละอองสีฟ้าบางๆค่อยๆหลุดออกจากปีกของเธอ ร่างของเราทั้งคู่ดิ่งลงไปอย่างไร้การควบคุม และในไม่ช้า อีกไม่กี่วินาที เราจะถึงพื้นดินแล้วนะ ก่อนหน้า ผมอ่านมานานมากครับผมนะฮะ มันทำให้ผมเมื่อยนะฮะ <laughs> โอเคพักก่อน
Sleepless nights, so tired of it. I can't get you off my mind, can't forget it. Now I know what I got to do is find my way back to you. Why did it take us so long? While I was dancing on my own. And now my prayer's been answered in my darkest time. 'Cause now I found you.